สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับต้นอ้ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะต้นอ้อจะมาแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับการศัลยกรรมหน้าเด็ก โดยการที่เราฉีดนะคะ ไขมันตัวเองนะคะ เข้าไปที่ใบหน้านะคะ เพื่อแก้ไขจุดบกพร่องนะคะของหน้าตาของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอ่าใต้ตานะคะ ย่นมีรอยคล้ำนะคะ ที่เกิดจากการอายุมาก หรือว่าจะเป็นจากบกพร่องของสภาพร่างกายของตัวเราเองนะคะ ก็วันนี้นะคะต้นอ้อก็ได้ทำการฉีดนะคะ ไปดูดไขมันตรงน่องนะคะมาเพื่อที่มาฉีดนะคะ เติมขมับด้านบนค่ะ เพราะว่าขมับของต้นอ้ออ่าเดิมทีแล้วจะไม่ได้นูนแบบนี้นะคะ อันนี้คือเรียกว่าทำแล้วก็จะจะแบบเสริมโหงวเฮ้งตัวเองเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ตรงด้านตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่าใต้ตานะคะ ต้นอ้ออายุเยอะแล้วนะคะ ก็เลยต้องเสริมเพื่อที่จะทำให้แบบตรงเขาเรียกว่าใต้ตาเราอิ่มเราฟูขึ้นนะคะ จะได้ดูไม่ตอบ แล้วก็ในช่วงของแก้มนะคะ คุณหมอได้ปรับนะคะ ปรับใบหน้าของต้นอ้อด้วยการฉีดนะคะ ปกติแล้วด้านด้านซ้ายของต้นอ้อนะคะ มันไม่เท่ากัน ด้านนี้จะใหญ่กว่า ด้านนี้เล็กกว่า คุณหมอก็ทำการเติมเข้าไปให้มันเท่ากันนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของคาง คุณหมอก็เติมเข้าไปให้นิดนึงเพื่อปรับกับสภาพของใบหน้านะคะ แล้วก็มีในส่วนของขมับ ปกติขมับของต้นอ้อนะคะ จะลึกลงไปนิดนึง ก็คือเพิ่มเติมขึ้นไปทั้งหน้าเลยนะคะ ในส่วนของการทำถามว่าเจ็บไหม มีประโยชน์ไหมที่ทำ เจ็บค่ะ แต่ว่าเป็นการเจ็บระดับที่ทนได้นะคะ เพราะว่าถ้าใครนะคะที่อยากทำแล้วกลัวเจ็บ ก็ต้องบอกไว้เลยว่าเจ็บ แต่ว่าเป็นระดับที่ทนได้ค่ะ หลังจากที่เราฉีดยาชาเข้าไปแล้วค่ะ อันนี้คือจะแบบชิล ชิลในระดับหนึ่งนะ <laughs> ต้องบอกก่อนว่าชิลในระดับหนึ่ง แต่ถามว่าน่ากลัวขนาดนั้นไม่ค่ะนะคะ แล้วสำหรับนะคะข้อดีของการเติมไขมันนะคะ ที่ต้นอ้อเลือกเติมนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะก็คือไม่เป็นอันตรายนะคะ เพราะว่ามันเป็นไขมันจากตัวเราเองนะคะ ถ้าเราฉีดฟิลเลอร์อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือถ้าเจอของจริงหรือเจอของแท้เนี่ย มันก็ดีไปค่ะ แต่ว่าถ้าเราไปเจอของปลอมนะคะ มันก็จะเกิดผลผลเสียนะคะกับเราได้นะคะในระยะยาว แต่ว่าข้อเสียของการฉีดไขมันมันก็มีนะคะ การเติมเนี่ยคือจริงๆแล้วบางทีอะไขมันของเราอะที่ได้มานะคะ บางทีมันไม่ได้เต็มร้อยนะคะ ฉีดไปสักระยะหนึ่งปีสองปีสามปีมันอาจจะแบบยุบลงก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะไม่ติดก็ได้นะคะ ทุกคนต้องทำใจนะคะ ถ้าใครจะเติม แต่ถ้าถามว่ามันโอเคในระดับตอนที่ตอนเนี้ยคือพอใจแล้ว คือแต่ถ้ารอให้มันยุบมันก็จะอยู่ในระดับหนึ่งเนาะสำหรับราคานะคะมันก็ถ้าบางที่ก็ค่อนข้างสูง แต่บางที่ก็ราคาก็เอื้อมถึงนะคะ ถ้าใครสนใจ อ่าหันจากฟิลเลอร์มาฉีดไขมันตัวเองก็โอเคอยู่นะคะ อืมอาการของวันนี้นะคะก็ทำมาประมาณสัก สี่ห้า ชั่วโมงแล้ว เสร็จตั้งแต่ประมาณสักห้าโมงเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้สี่ทุ่มนะคะ ก็จะเริ่มมีการอาการของการเขียวขึ้นมานะคะ เล็กน้อยนะคะ แล้วก็การบวมนะคะ คงต้องรอดูอาการอีกสักสองอาทิตย์นะคะ นี่เลย สำหรับการที่ว่ามันเจ็บไหมก็อย่างที่บอกค่ะ ก็เจ็บอยู่นะคะ ก็ทำใจกันไปนะคะ ไม่มีศัลยกรรมอันไหนไม่เจ็บนะคะน้องๆ หรือพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้นอ้อก็มาแบ่งปันให้เท่านี้นะคะ ถ้าใครมีอะไรก็ทักไปสอบถามได้ที่ Facebook ต้นอ้อมะลิวัลย์นะคะ ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าทำที่ไหนนะคะ เดี๋ยวต้นอ้อจะทิ้งชื่อคลินิกไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ตามไปตำนะคะ ไปตำไปตำไปสวยกันค่ะ บ๊ายบาย